กรุงไทยตอนนี้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทุกท่านมาพบกับ Honda นะคะ CR-V ปี 2014 สวยใหม่ไมล์น้อยไปค่ะ นี่คือด้านในของ Honda CR-V ปี 2014 นะคะ คันนี้สวยใหม่ไมล์น้อยไมล์แค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ค่ะพวงมาลัยเป็นแบบ multi นะคะ มาด้วยแบบว่าเกียร์ auto นะคะ เป็นกุญแจ push start นะคะ มีกล้องมีจอนี่นะคะ เป็นห้องเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ ที่ชาร์จแบต ค่ะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานค่ะ ปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ มาดูที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ เป็น รถครอบครัวนะคะมาค่ะนี่ค่ะ สามารถปรับพับได้ นะคะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ สำหรับ Honda HR-V คันนี้นะคะ ปี 2014 นะคะ กรุงไทยตอนนี้ของเราขาย 500,000 บาทนะคะ ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์นะคะ ใครที่กำลังมองหารถแบบนี้นะคะ 7 ที่นั่ง เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์แบบนี้ติดต่อมาได้นะคะ เราอยู่กันที่นี่ทุกวันค่ะ กรุงไทยตรีสาขาแยกสันติสุขค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทดลองขับนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ เราอยู่กันที่นี่ทุกวันค่ะ กรุงไทยตรีสาขาแยกสันติสุขค่ะ